องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดโครงการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาของโรงเรียนอบจ.เมืองภูเก็ตเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2555 เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมโรงเรียนอบจ.เมืองภูเก็ตนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาของโรงเรียนอบจ.เมืองภูเก็ตโดยมีนายบุญเสริมสุวรรณรัฐภูมิที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตข้าราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณะอาจารย์คณะกรรมการสถานศึกษาและนักเรียนโรงเรียนอบจ.เมืองภูเก็ตเข้าร่วมซึ่งได้รับเกียรติจากนายดาบตำรวจจรินยองหนุนสถานีตำรวจภูธรกะทูจังหวัดภูเก็ตร้อยตำรวจโทกิติศักดิ์ยหัตตะและนายดาบตำรวจชานนท์บุญสว่างกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตให้เกียรติเป็นวิทยากรนายวิโรจน์ตันติวิริยาภรณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอบจ.เมืองภูเก็ตกล่าวว่าสืบเนื่องจากรัฐบาลได้ดำเนินนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดสนับสนุนให้มีการดำเนินกิจกรรมในการป้องกันยาเสพติดเพื่อทำให้ปัญหาการแก้ระบาดของยาเสพติดลดน้อยลง
2 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ให้นักเรียนรู้ถึงภัยอันตรายจากสารเสพติด 2. ให้นักเรียนรู้วิธีป้องกันสารเสพติด 3. เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายและจิตใจ ผู้เข้าร่วมโครงการในวันนี้ประกอบด้วยครูและนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สังกัดโรงเรียนอบจ.เมืองภูเก็ต รวมทั้งสิ้น 229 คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต กล่าวเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปี 2555 ขอเรียนเชิญครับ
เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในวันนี้ จากคำกล่าวของท่านผอ.วิโรจน์นะครับ นักเรียนคงได้รับทราบนะครับว่าปัญหายาเสพติดในปัจจุบันนั้นในจังหวัดภูเก็ตเรานั้นมีปัญหามากมาย แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เป้าหมายหลักของผู้ค้ายาเสพติดนะครับ ก็คือนักเรียนนั่นเอง เพราะนักเรียนนั้นเป็นอยู่ในวัยที่อยากลอง อยากได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ขอเรียนนักเรียนอย่างนี้นะครับว่านักเรียนที่อยู่ชั้นม.2 นะครับ เป็นนักเรียนที่อยู่ในโค้งที่อันตรายที่สุดในชีวิต นักเรียนที่ จะตัดสินใจนะครับเดินในแนวทางที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็อยู่ในวัยนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนชั้นม.2 เป็นนักเรียนชั้นที่ต้องตัดสินใจนะครับที่จะเดินทาง เลือกเดินทางในแนวทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการอบรมในวันนี้นะครับผมมั่นใจว่าท่านวิทยากรนะครับ ซึ่งทาง กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะครับนั่นดาบตำรวจจรินทร์ทองนุ่นเนี่ยท่านเป็นวิทยากรซึ่งมีความรู้ความสามารถและจะให้ นักเรียนนะครับได้มีภูมิคุ้มกันที่สำคัญที่สุดในชีวิต
ท่านนายก พูดสรุปได้คำเดียวที่คมชัดลึกจริงๆก็คือการตัดสินใจของนักเรียน นักเรียนตัดสินใจที่ดีที่สุดผิดพลาดน้อยที่สุด เห็นเสื้อที่ใส่นี่ไหม เห็นที่ใครไม่เห็นก็ตาบอดแล้ว